มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจัดงานนพรัตน์ทองคำซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นติดต่อกันเป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ ยี่สิบหก แล้ว เพื่อเฟ้นหานักศึกษาที่พร้อมด้วยคุณธรรม พร้อมที่จะเป็นแก้วเก้าประการ คือการเป็นตัวแทนของความดีงามค่ะ โดยการให้คะแนนจะพิจารณาจากทักษะความรู้ความสามารถ เราไปลองฟังวัตถุประสงค์ของงานนี้กันดีกว่าค่ะ
วันนี้เนี่ยจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ ยี่สิบหก นะครับ ในอายุของมหาลัย สี่สิบสี่ ปีและรางวัลนี้เป็นถือได้เป็นรางวัลประเพณีที่คัดเลือกคนที่มีความเหมาะสมเป็นตัวแทนของแก้วเก้าประการนั่นคือตัวแทนของความดีความงามนั่นเองนะครับ แล้วก็มหาลัยมีคณะกรรมการขึ้นมาคัดเลือกนะครับ อย่างเข้มข้นแล้วก็มีการไปออกค่ายด้วย แล้วก็มีการทำแผนด้วย สิ่งที่เราเน้นในเรื่องปีนี้ก็คือเรื่องของจิตอาสานะครับนักศึกษาต้องทำทำโครงการจิตอาสาแล้วไปทำจริงๆ แล้วก็มีการให้คะแนนกัน มีแผนธุรกิจด้วย เพราะว่าต้องมีความรู้ธุรกิจดีนะครับ ทุกคนนะครับต้องทำแผนธุรกิจหมด แล้วก็ออกไปออกค่ายแล้วก็ดู portfolio เก่าว่าเป็นยังไงด้วย แล้วก็ดูบุคลิกมีการสัมภาษณ์กิริยามารยาททั้งภาษาอังกฤษด้วยภาษาต่างประเทศด้วยครับ ก็เรียกว่าเป็นการแข่งขันที่เข้มข้น แล้วก็ได้คนที่ผมคิดว่าทุกคนก็ยอมรับนะครับ ประวัติศาสตร์ของเราที่ผ่านมาก็คือว่าในปีอดีตที่ผ่านมาผู้ที่ได้รางวัลนพรัตน์ทองคำเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งหมดทั้งหมดเลยในชีวิตนะครับ ได้งานที่ดีแล้วก็มีชีวิตที่ดีทั้งนั้นเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามันได้คัดเลือกมาครั้งหนึ่งแล้ว เพราะว่ากว่าจะมาเป็นผู้เข้าประกวดได้เนี่ยต้องมีคะแนนที่เรียนเกินกว่าสามนะครับ ต้องมีคะแนนมีเงื่อนไขต่างๆค่อนข้างมากพอสมควรแล้วมันก็คัดเลือกเหลือจำนวนหนึ่งมาแล้ว แล้วในยอดของยอดจะมาแข่งขันกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ได้รางวัลที่ดีผมก็ยินดีด้วย แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นประเพณีต่อไปซึ่งจะทำให้ทุกคนนั้นตั้งใจนะครับได้เห็นตัวอย่างที่ดี
การให้คะแนนนั้นต้องพิจารณาทั้งจากความรู้ความสามารถทักษะต่างๆ ผลงานที่เคยทำมา แฟ้มผลงาน เกียรติประวัติต่างๆ เพื่อให้ได้มาผู้ซึ่งที่เหมาะสมกับรางวัลนพรัตน์ที่เป็นเหมือนกับแก้วเก้าประการ ที่แสดงถึงความดีงามของผู้ที่ได้รับรางวัลนี้อย่างแท้จริงค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพนิตาช่วยดำ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ สาขาบูรณาการสุขภาพและความงาม ผู้เข้าประกวดนพรัตน์ทองคำหมายเลข สิบหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิษฐายอมสุข ผู้เข้าประกวดนักศึกษานพรัตน์ทองคำหมายเลข ยี่สิบ จากคณะบริหารธุรกิจ
แต่นอกจากรางวัลนพรัตน์ทองคำแล้ว ยังมีรางวัลอื่นๆอีกอย่างเช่น รางวัลขวัญใจชาวค่าย ไปดูกันเลยว่าใครจะได้รับรางวัลนี้ค่ะ
รู้สึกก็รู้สึกดีฮะรู้สึกดีใจ ที่เพื่อนๆโหวตให้ฮะน่าจะเป็นมนุษยสัมพันธ์ดีอะครับก็คือจะทักทายเพื่อนก่อนแล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะที่ว่าที่โหวตให้จริงๆแล้วเพื่อนๆทุกคนก็เป็นขวัญใจอยู่แล้วครับไปก็คือช่วยมีอะไรก็ช่วยเหลือกันอยู่แล้ว อาจจะพูดวกไปวนเวียนมาอะไรก็คือดีใจฮะที่เพื่อนโหวตกันขอบคุณครับ
เอาละค่ะ ถึงเวลาของผู้ชนะแล้ว เราไปทำความรู้จักของผู้ที่ได้รับรางวัลนี้กันดีกว่า กับรางวัลนพรัตน์ทองคำ ว่าเขาเป็นใครรู้สึกอย่างไร ไปรู้จักกับพวกเขากันเลยค่ะ
ได้ครับผมชื่อตั้มพิชยานันท์จันทโชตินะครับนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ชั้นปีที่สามครับก็ได้รับรางวัลนักศึกษานพรัตน์ทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ฝ่ายชายครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจารุวรรณจันเปงจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารการตลาดค่ะ ชั้นปีที่สาม ได้รับรางวัลผู้ที่ทำโครงการจิตอาสาให้กับมหาวิทยาลัยยอดเยี่ยมนะคะ และรางวัลนพรัตน์ทองคำฝ่ายหญิงค่ะ
รู้สึกดีใจครับก็เป็นเกียรติกับรางวัลนี้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ดีที่สุดในมหาวิทยาลัยแล้วอย่างน้อยการันตีได้ว่าเราไม่ได้เก่งอย่างเดียวนะครับก็การันตีได้ว่าเราเป็นคนที่ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างนะครับหลายๆด้านด้วยก็
รู้สึกตื้นตันใจค่ะ เพราะว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ทำกิจกรรมกันมา แล้วก็ต้องเรียกว่าเตรียมกันมามากทีเดียวค่ะ กว่าจะได้รางวัลนี้ พอทราบว่าได้ก็รู้สึก แบบอยากร้องไห้ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้าร่วมโครงการทุกคนนะคะ แอนเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยก็คือนพรัตน์ทองคำด้วยกันทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้รางวัล แต่ว่าเราทุกคนเนี่ยผ่านการเข้าค่ายมาด้วยกันได้ร่วมโครงการกันก็ถือว่า ดีใจที่ได้ได้ เป็นนพรัตน์ทองคำแล้วก็ขอให้ทุกคนภูมิใจกับตำแหน่งนพรัตน์ทองคำของทุกคนค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับงานดีๆที่ชื่อว่างานนพรัตน์ทองคำที่จัดขึ้นเพื่อเฟ้นหาผู้ที่พร้อมจะเป็นแก้วเก้าประการ แสดงถึงความดีงามของคน เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไปค่ะ